โปรแกรมแข่งขันฟุตบอลสัปดาห์ที่ ห้า เดือนมกราคม สองห้าหกแปด ครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ครับ กันโชเซเรียอาอิตาลีมีเตะ สอง คู่ครับ เวเนเซียครับเปิดบ้านเจอเวโรนาเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ คู่ดึกสุดครับตีสองสี่สิบห้าครับ เจนัวเปิดบ้านเจอกับมอนซาครับ มีลาลิก้าสเปนหนึ่งคู่ครับ อาราเบสครับเปิดบ้านเจอเซลตาบิโกเวลาตีสามครับ แล้วก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษหนึ่งคู่ครับ เบอร์ลี่ครับเปิดบ้านเจอลีดยูไนเต็ดเวลาตีสามครับ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับ สองห้าหกแปด ครับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ พี เอส วี จากฮอลแลนด์ครับเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลจากอังกฤษครับผมแมนซิตี้จากอังกฤษครับเปิดบ้านเจอคลับบรูซจากเบลเยียมครับแอสตันวิลล่าจากอังกฤษเปิดบ้านเจอเซลติกจากสกอตแลนด์ครับแล้วก็แบรสจากฝรั่งเศสเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดจากสเปนครับบาร์เซโลนาจากสเปนครับเปิดบ้านเจออตาลันตาจากอิตาลีครับบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านเจอสโลวานบราติสลาวาจากสโลวาเกียครับดอร์ทมุนด์จากเยอรมันครับเปิดบ้านเจอชัคตาร์โดเนตจากยูเครนครับแล้วก็ดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชียครับเปิดบ้านเจอเอซีมิลานจากอิตาลีครับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีครับเปิดบ้านเจอโมนาโกจากฝรั่งเศสครับคู่สุดท้ายครับสตุตการ์ดจากเยอรมันครับเปิดบ้านเจอเปเอสเชครับจากฝรั่งเศสครับทุกคู่เตะเวลาตีสามครับ วันพฤหัสที่ สามสิบ มกราคมครับฟุตบอลยูโรปาลีกครับทุกคู่เตะเวลาตีสามครับ คู่แรกครับสเตอัวบูคาเรสต์จากโรมาเนียครับเปิดบ้านเจอแมนยูจากอังกฤษครับสเปอร์จากอังกฤษครับเปิดบ้านเจอเอลบอกจากเดนมาร์กครับ โรม่าจากอิตาลีครับเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันครับ เรอัลโซเซดาดจากสเปนครับเปิดบ้านเจอ พี เอ โอ เค จากกรีซครับแอตเลติกบิลเบาจากสเปนครับเปิดบ้านเจอวิกตอเรียปาเซนจากเช็กครับมัคคาบีเทลอาวิฟจากอิสราเอลครับเปิดบ้านเจอปอร์โตจากโปรตุเกสนะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์ครับเปิดบ้านเจอกาลาตาสรายจากตุรกีครับอันเดเรจากเบลเยียมครับเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์จากเยอรมันครับสปอร์ติ้งบาก้าจากโปรตุเกสครับเปิดบ้านเจอราซิโอจากอิตาลีครับคู่สุดท้ายครับโอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสครับเปิดบ้านเจอรูโดเกรสรูโดเกรสบาสเกตครับจากบัลแกเรียครับ วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับบุนเดสลีกาเยอรมันหนึ่งคู่เตะเวลาตีสองครึ่งครับแวร์เดอร์เบรเมนครับเปิดบ้านเจอกับไมน์ครับกันโชเซเรียอาอิตาลีครับปาม่าครับเจอเรเช่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับลาลิกาสเปนหนึ่งคู่ครับเรกาเนสเปิดบ้านเจอราโยเบคาโนเวลาตีสามครับลีกเอิงฝรั่งเศสครับมงเปเรเย่ครับเปิดบ้านเจอรองเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ วันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเปิดบ้านเจอไบรตันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านเจอฟูแล่มสี่ทุ่มครับอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันสี่ทุ่มครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้สี่ทุ่มครับแล้วก็บอร์นมัธครับเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลสี่ทุ่มครับคู่ดึกสุดของวันนี้ครับวูฟแฮมป์ตันครับเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับบุนเดสลีกาเยอรมันน่าสนใจหนึ่งคู่ครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอโฮลสไตน์คิวเวลาสามทุ่มครึ่งครับแล้วก็ลาลิกาสเปนหนึ่งคู่ครับเอสปันยอนครับเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดเวลาตีสามครับนี่เป็นคู่น่าสนใจของคืนวันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ครับพรีเมียร์ลีกสามคู่ครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอสเปอร์สามทุ่มครับแมนยูเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซสามทุ่มครับคู่ดึกสุดครับเป็นบิ๊กแมตช์ครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ห้าทุ่มครึ่งครับ บุนเดสลีกาเยอรมันหนึ่งคู่ครับเลเวอร์คูเซนเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์ห้าทุ่มครึ่งครับการโชเซเรียอาอิตาลีสามคู่ครับยูเวนตุสครับเปิดบ้านเจอเอมโปลีหกโมงครึ่งครับเอซีมิลานครับบิ๊กแมตช์เจออินเตอร์มิลานเที่ยงคืนครับแล้วก็โรม่าบิ๊กแมตช์เจอนาโปลีตีสองสี่สิบห้าครับลาลิกาสเปนน่าสนใจหนึ่งคู่ครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจออาราเบสสองทุ่มครับนี่คือคู่น่าสนใจวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์ครับ สำหรับโปรแกรมสัปดาห์นี้มีคู่น่าสนใจหลายคู่ครับ มีบิ๊กแมตช์หลายคู่ด้วยครับ ทั้งอาร์เซนอลเจอแมนซิตี้ครับ เอซีมิลานเจออินเตอร์มิลานโรม่าเจอนาโปลีครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ทุกคู่จะวิเคราะห์กันในรายจอนครับ เจ พี ตองแปด เจ พี แปดแปดแปด สวัสดีครับ